จังหวัดชัยภูมิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดรับมอบทางม้าลายเพื่อส่งมอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่บำเหน็จณรงค์ได้ใช้ในการช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้กับประชาชนและเด็กนักเรียนจำนวน 5 จุด หลังจากได้รับการสนับสนุนจากบริษัทวิริยะประกันภัย เจ้หมวยคำปิงและภาครัฐ คณะกรรมการตรวจสอบการปฏิบัติงานของตำรวจหรือกก.ต.ร.และเอกชนที่ให้สนับสนุนเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ให้ลูกๆนักเรียนในพื้นที่ได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยถูกกฎจราจรและลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ที่บริเวณถนนหน้าโรงเรียนชุมชนบ้านเพชร หรือวันครู 2500 นายสมบัติไตรศักดิ์รักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิและนายธงชัยโอฬารพัฒนาชัยปลัดจังหวัดชัยภูมิได้เดินทางมาเป็นประธานรับมอบทางม้าลายจากนายประพันธ์สู่หนองบัวนายอำเภอบำเหน็จณรงค์หลังได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบริษัทวิริยะประกันภัย เจ๊หมวยคำปิงและภาครัฐรวมถึงคณะกก.ต.ร.และเอกชนที่ให้การสนับสนุนเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและให้ลูกๆนักเรียนในพื้นที่ได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยถูกกฎจราจรและลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น นายประพันธ์สู่หนองบัวนายอำเภอบำเหน็จณรงค์ได้เปิดเผยว่าอำเภอบำเหน็จณรงค์เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีการเดินทางโดยใช้ถนนหลักรถเล็กและรถใหญ่สัญจรไปมาเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะรถเพื่อการเกษตรอีกทั้งถนนหลายสายหลายจุดมีเส้นจราจรที่ลบเลือนชำรุดเสียหายโดยเฉพาะบริเวณหน้าสถานศึกษาที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนดังนั้นทางอำเภอบำเหน็จณรงค์จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้จึงได้มีการจัดโครงการถนนปลอดภัยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้นมาโดยขอรับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากบริษัทวิริยะประกันภัยเจ้หมวยคำปิงและภาครัฐรวมถึงคณะกรรมการตำรวจและเอกชนเพื่อช่วยสนับสนุนงบประมาณรวมถึงอุปกรณ์ในการดำเนินการในการพัฒนาสร้างทางม้าลายในครั้งนี้เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและให้เด็กนักเรียนในพื้นที่ได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยถูกกฎจราจร และลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนทั่วไปในอนาคต โดยทางอำเภอได้มอบหมายให้ทางสถานีตำรวจภูธรบำเหน็จณรงค์หรืองานจราจรสำรวจเส้นทางที่ใช้สัญจรไปมาของนักเรียนและประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบพบว่าที่บริเวณหน้าโรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบนั้นไม่มีทางม้าลายบนผิวถนนจึงมีการทำทางม้าลายสำหรับคนข้ามถนนจำนวน 5 จุดคือโรงเรียนในพื้นที่ 3 จุดและเขตชุมชนอีก 2 จุดเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนและนักเรียนผู้ใช้รถใช้ถนนโดยได้มีการดำเนินการทำเครื่องหมายจราจรลูกแก้ววัสดุรองพื้นตามมาตรฐานทางม้าลายของกรมทางหลวงพร้อมกันนี้ทางอำเภอบำเหน็จณรงค์ก็จะได้มีการดำเนินการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรและเส้นขอบถนนตามจุดต่างๆเพิ่มอีกในอนาคตต่อไป News24 วิรัตดวงแก้ววรากรวงดาราภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน